สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บพวกเรานักแสดง War of Y นะครับผมตอน YIDOL ครับ
ครับผม
อ่ะแนะนำตัวทีละคนดีกว่า
ก็ ผมเริ่มจากผมแล้วกันนะสวัสดีครับผมวินเนอร์นะครับรับบทเป็นเอิร์ธครับ
ครับผมมาร์คภูมิครับรับบทเป็นกล้าครับ
สวัสดีครับผมพีคครับเอ้ยสวัสดีครับผมมิวครับรับบทเป็นพีคครับขอโทษครับผม
สวัสดีครับผมมิวสวัสดีครับผมพี่รับบทเป็นมิวครับ
อินครับอินครับ
งงละ
สวัสดีครับผมวินครับรับบทเป็นกรครับ
อ่า
YIDOL ของเราเดินทางมาถึง EP วันนี้ EP 5 แล้ว
ใช่ครับ EP สุดท้ายแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างเอ่ย
หมายถึงเรื่องราวหรือว่าความรู้สึกครับ
ความรู้สึก
อ๋อความรู้สึกนะโอเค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 
ตอนนี้จะได้ดูพร้อมกับแฟนๆท่านอื่นด้วย
อ๋อ จริงๆความรู้สึกของพวกเราก็รู้สึกพอมันจบแล้วเรารู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับแบบ
ใช่เร็วเนาะ
มันเร็วมากนะ5 ตอนนะแต่แบบ เรา train กันเรื่องนี้มาเราเวิร์กช็อปกันเรื่องนี้มาแบบ
นานมาก
เป็นปีอะ
นานมากครับเป็นปีอะครับแล้วแบบ
ใช่ใช่
มันจะจบแล้วอ่ะ
อืมก็แบบรู้สึกแบบ เหมือนเวลามันผ่านไปไวเนาะ
ใช่ครับแต่รู้สึกก็รู้สึกภูมิใจเนาะว่าที่แบบว่าเราทำมาแล้วผลงานออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ยิ่งแบบกระแสตอบรับดีมีแฟนๆคอย
ใช่
support นี่เรายิ่งแบบดีใจเข้าไปใหญ่เลยครับ
มันเป็นความดีใจที่ปนใจหายเนาะ
ครับ
อ่าใช่ครับ
เพราะมันจะจบแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
วันนี้คือจะมีการแกล้งคนดูไหมคะเรื่องราวของเรา
อืม
อ๋อ
เออ
มีครับ
เฮ้ย
อุ้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
ตามสไตล์พี่ชีวินนะครับต้องแกล้งคนดูอยู่แล้ว
ครับบ้าไม่มีจริงๆจริงๆแล้วก็ผมว่าคนดูน่าจะเดาได้แหละเนาะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเดาถูกหรือเปล่าแต่ก็น่าเดากันได้แหละเนาะ
เอ้ย นั่นไง
ตอนนี้แบ่งออกเป็นสองฝั่งที่เขาเดากัน
อืมเห็นไปไปไปมามามีเริ่มมีสี่ห้าฝั่งแล้วตอนเนี้ย
ใช่ อุ้ยจริงเหรอ
จริง
เยอะนะ
มีสี่ห้าฝั่งแล้ว
ครบทุกคนเลยฮะอยู่ฝั่งละคนเหรอ
ใช่ใช่ใช่อะไรประมาณนั้น
น้องมีเป็นไงคะเมื่อกี้บอกเป็นพีคนี่คือเอาตัวเองออกจากตัวละครไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อครับผมตื่นเต้นครับไม่ค่อยได้จับไมค์ครับผม
ตัวสั่นแล้วนะ
ใช่ครับขาสั่น
หนาว
อ๋อตื่นเต้น
ไม่ชงเลยเหรอ โอเค
ตึ๊ดตึ๊ด
นะ แล้วแต่ละคนอย่างเงี้ยตัวเองอินกับ character ตัวเองขนาดไหนกันบ้างคะ
อินหมายถึงว่าเราอินกับเข้าไปขนาดไหนแล้ว
หมายถึงว่าแบบในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเราหลุดออกมาจาก character นั้นไหมหรือว่าติด
เอาจริงๆ
ไป
อืม
อาทิตย์ละคนดีกว่าเพราะว่านี่น่าจะเป็นปัญหาที่พี่วินเริ่มก่อนเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับผมที่พี่เริ่มก่อนเลยโอ้โห
ขอบคุณครับพี่มา
ครับผม
ก็จริงๆมันจริงๆผมก็จริงๆตัว character ของวินกับกรเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมอ่ะเผลอเอากรมาใช้หรือว่ากรอ่ะเผลอเอาวินเข้าไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆก็อินมากแล้วก็เหมือนคิดถึงตัวละครนี้มากๆเลยเพราะว่าเหมือนวันนี้ก็จะได้มาส่งเขาแล้วอะไรเงี้ย
ส่วนของมิวนะครับมิวกับพีคคือตอนนี้ถ้าพูดได้ว่าตอนนี้คือก็หลุดออกจากกันแล้วเพราะว่าเราก็ ใช้เวลากับเขามาค่อนข้างนานซึ่งตอนนี้เราก็ได้บอกลาเขาไปตั้งแต่วันปิดกล้องเนาะตั้งแต่วันมันเขาเรียกว่าเหมือนการบอกปิดตัวละครใช่ครับผมเหมือนตั้งแต่วันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็คือเป็นมิวเนี่ยแหละครับผมที่อยู่มาจนถึงตอนนี้
อืม
ครับผม ส่วนของผมเหรอก็ ด้วยความที่อย่างที่เคยบอกหลายๆ ครั้งครับว่า ระหว่างกล้ากับมาร์คภูมิมันมีอะไรที่แบบคล้ายกันมากๆหลายอย่างมากเลยก็เหมือนพี่วีแหละแบบบางทีก็ไม่รู้หรอกว่าเราเผลอเอามาร์คภูมิเข้าไปอยู่ในตัวกล้าหรือทุกวันนี้เอากล้าเข้าไปอยู่ในมาร์คภูมิด้วย
ใช่
แต่แบบตอนเวิร์กช็อปอะไรมันก็จะมีการที่แบบว่า แบ่งตัวละครเพื่อไม่ให้เอาตัวเองอะลงไปเล่น
อืม
ไม่เอาแบบนิสัยของเราลงไปในตัวละครคือเดี๋ยวมันจะผสมกันมันจะปนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีการเวิร์กช็อปในการที่บอกว่า ตัวละครกล้าเนี่ยถ้าสมมติมีเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมากล้าจะทำยังไงมาร์คภูมิจะทำยังไงอะไรเงี้ยครับเราเลยแบบ พอได้เวิร์กช็อปเรื่อยๆเลยพอรู้แล้วก็เริ่มแยกมันออกครับ
อืมครับก็ส่วนของผมก็เหมือนมันก็แยกกันชัดเจนอะเนาะก็แบบ
ฮะ
เหมือน ตอนเราเวิร์กช็อปเราก็ได้เป็นตัวละครไปแล้วแต่ว่าพอเราเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายทำเสร็จเราก็แยกกันเนาะเหมือนที่มิวบอกว่าเราก็ได้มีการแบบบอกลาตัวละครไปแล้วแต่ว่าก็มีคิดถึงเนาะว่าแบบเออมันรู้สึกสนุกอะเราอยู่กับมันมาแบบเกือบปีเออใช่แล้วพอต้องมาบอกลากันมันก็รู้สึกแบบใจหายเนาะวันนี้ก็มาดูต่อสุดท้ายก็
อ่า ใช่ เป็นปีอ่ะเป็นปีอ่ะ ครับ
คงจะ นั่งซึ้งอยู่
ครับผม
<laughs> คิดถึงครับ
คิดถึงคิดถึง
ใช่
อย่างนี้แฟนๆเจอเราเรียกเราเป็นชื่อเล่นเราจริงๆหรือว่าเรียกชื่อตัวละครกันคะเวลาเจอแฟน
เราก็เรียกชื่อเราเนาะชื่อเรา
ใช่
จริงๆเรียกชื่อเราดีกว่าครับเพราะว่าถ้าสมมติเจอผมตามห้างแล้วตะโกนกล้ามาผมน่าจะลืมเหมือนกันฮะ
จริง
<laughs> ใช่
แบบ
อาจจะเอ้ยเราหรือเปล่า
เออ
เอ้ยหรือเรียกใคร
ใช่ปะวะ
<laughs> เออ
แต่ยังไม่หันนะแต่คิดใช่ปะวะ
อืมคิดว่าใช่เราไหม
เหล่เอาเหล่ใช่เหล่ใช่เหล่
เออหรือใช้เล่เอา
เออ
แต่สำหรับผม
เดี๋ยวเสียเชิงเนาะ
อ่ะ
ใช่ใช่
แต่สำหรับผมเวลามีคนเรียกกรก็คือกรเนี่ยผมก็มีหันเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยตกลงเรียกวินหรือกรหรือว่ากรที่เราเล่นหรือว่ากรที่เป็นกรจริงๆอะไรเงี้ย
เออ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  ตอนนี้เห็นแบบมีงานอีเวนต์เยอะมากมายแล้วก็มีแฟนๆมาคอย support นี้การใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมคะ
อ่า การใช้ชีวิตเปลี่ยนไปไหมจริงๆการใช้ชีวิตไม่เปลี่ยนไปหรอกครับคือจริงๆเราก็ยัง
อืม
train อยู่เรื่อยๆครับในส่วนของร้องการร้องการเต้นเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบเป็นฟอร์มวงแบบว่าร้องเพลงด้วยตามงานอีเวนต์ต่างๆชื่อวงว่า
ใช่ ใช่ อืมใช่
M2W ครับผมก็หลายๆคนอาจจะเคยมาดูโชว์บ้างแล้วอะไรอย่าง
อืม
ใช่ครับ
เงี้ย ครับผม
อืม ใครตำแหน่งอะไรยังไงกันบ้างคะวงนี้
จริงๆก็ไม่ได้มีตำแหน่ง
ไม่ได้มีตำแหน่ง
เออใช่ครับ
ใช่ครับมันก็เหมือนแบบ
ก็แบบเหมือนช่วยๆกันมากกว่า
เหมือนเป็น feel ใช่ครับ
เป็นกรุ๊ป
อ่า
ก็ไปด้วยกัน
ครับผมไปด้วยกันไปได้
ใช่ครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไกลครับ
<laughs> การใช้ชีวิตก็เหมือน
เรา
เหมือนเดิมครับ
เดิมกันเนาะพวกเราก็ตั้งแต่เวิร์กช็อปมาก็อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
กันอย่างนี้แบบ
แต่จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องนิสัยเรื่องที่มันเปลี่ยนไปน่าจะเป็นแบบพวกแบบความรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับที่มัน
ประจำครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนที่เราเวิร์กช็อปมันก็จะมีทั้งแบบการบ้านมีทั้ง
อืม
แบบเอ็กซ์ไซส์มีอะไรแบบมาให้เราทำอ่ะมันก็เลยแบบเปลี่ยนนิสัยเรานิดนึงในการที่แบบว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืมเมื่อกี้บอกว่าฟอร์มวงเนาะแปลว่าเดี๋ยวมีเพลงของตัวเองแล้วใช่ไหม จะมีซิงเกิลใช่ไหม
อืม
ที่ผมพูดออกไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่รู้แล้วพี่พูดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แล้ว
<laughs> อันนี้ผมพูดไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ทำอยู่หรือเปล่า
ก็รอดูรอดูครับรอดู ไม่ spoil ดีกว่าครับ
จะมีให้ติดตามแน่นอน
ใช่มีให้ติดตามแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับ
ต้องแบบมี
ใช
ต้องมีเต้น่มีท่าขายด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ก็จะมีอย่างน้อยตอนนี้ก็น่าจะได้ดูเป็นแบบว่า ไม่ได้ MV แล้วกันเรียกว่าในตอนเพลงจะไปให้ถึงนะครับของตอนใน
อืม ใช่
YIDOL ตอนแรกคือตอน EP 11 เนาะ
อืมใช่
อันนั้นก็จะเหมือนเป็น MV ของเราเลยแล้วกันเพราะว่ามันก็ถูกใช้ในเรื่องไปเพราะเป็นเพลงที่ใช้ประกอบในตอน
ใช่ก็เป็นเพลง ใช่
YIDOL เลยแล้วก็เป็นร้องโดยพวกเรา6คนจริงๆจะมีพี่โทกับ
ใช่
น้องเฟิร์ส
พี่โทรุกับน้องเฟิร์สด้วย
ซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะมีเพลงอื่น
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ก็รอติดตามครับ
เร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ
ใน
จริงๆแล้วก็เร็วมากๆแล้วล่ะครับ
แสดงว่าเสร็จแล้ว วันนี้เลย
ไม่บอกครับ
EP สุดท้ายนี่เซอร์ไพรส์เพลงใหม่เพลงเปิดเลย
เปิดเลยเหรอครับ
<laughs> เปิดเลย
ถ้าเปิดเลยก็ดูพร้อมผมเลยนะผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
<laughs> ยังไม่รู้เรื่องเลย
นะอ่ะงั้นอย่างนี้วันนี้ตอนสุดท้ายของYIDOL เราแฟนๆจะได้เห็นอะไรกันนะคะฝากหน่อย
ผมว่าตอนสุดท้าย มัน เรื่องของเราเนี่ยเดินทางมาค่อนข้างนานมากแล้ว
อ่า
YIDOL ครับเป็นเรื่องราวของ
การแข่งขัน
กลุ่มการแข่งขัน
ใช่ครับ
ซึ่งผลแพ้ชนะเนี่ยจะได้ออกมา EP นี้แน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ EP นี้ก็เป็นบทสรุปของในตอน YIDOL เนาะเพราะว่ามันเป็นรายการ Reality Show ก็ต้องมีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ไป
ใช่
แล้วผู้ชนะจะไปทำอะไรต่อและผู้แพ้จะไปทำอะไรต่อก็ต้องรอติดตามครับ
ก็ต้อง แล้วก็ใครจะเป็นผู้ชนะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
งั้นฝากนิดนึงเนาะถึงแฟนๆที่แบบดูเราอยู่หรือว่าที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็ฝากแบบให้มาดูตอนนี้
โอเคครับ โอเคได้มา
ไปปะอ่ะแล้วแต่พี่
1 2 3ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู War of Y นะครับผมก็สามารถดูย้อนหลังนะครับผมได้ทางแอปพลิเคชัน AIS Play นะครับผม search ได้เลยครับว่า
ครับผม
War of Y ครับผม
ครับ
ก็ไล่ดูเลยครับตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 15 แล้วตอนนี้
อ่า
ใช่
แต่จริงๆอ่ะพอ YIDOL จบตอนนี้ก็จะมีเรื่องเมียต่อครับ
อืม
ก็จะใน War of Y จะมีทั้งหมดใช่
ส่งไม้ต่อ
20 EP ครับผมในเรื่องเมียจะมีต่ออีก
ใช่
5 EP ครับใครยังไม่ดูก็ฝากด้วยนะครับผมบอกเลยว่า War of Y เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ย สนุกไปกับมันแน่นอนแล้วก็เป็นการแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในวงการซีรีส์เลยครับ
ให้ข้อคิดอะไรเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ครับ มีอะไรอยากพูดไหมครับพี่วินกับน้องมิว
อยากเสริมอะไรไหมพี่วิน
ก็อยากจะเสริมว่า War of Y ก็ ครบรสแน่นอนครับ
ครับผม
อืม
สุขเศร้าเหงาเซ็งไม่ใช่
อ่า
มาเป็นชุด
ของ
น้องมิวมีอะไรไหมครับ
ของผมก็อยากเป็นขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามเรามาตั้งแต่
ครับ
EP 1 จนตอนนี้ถึงจะ EP 15 แล้วในวันพรุ่งนี้นะครับก็
ครับผม
อยากจะขอบคุณทุกกำลังใจทุกข้อความที่เรานั่งไล่กันดูนั่งไล่อ่านทุกคอมเมนต์ทุก
ครับผม
ใช่
คำแบบทุก
ใช่ครับ
ใช่
อย่างที่แบบได้รับมาครับผม
ใช่ จริงๆก็อยากขอบคุณอีกอย่างหนึ่งครับด้วยความที่ว่าพวกเราทั้ง4คนนะครับเป็นเด็กใหม่ในวงการนี้มากๆแต่แบบ
ใช่
กระแสตอบรับค่อนข้างที่จะแบบว่าเกินกว่าที่เราคาดกันไว้มากจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับ